สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ เอาเอาลูกไปไหนลูกไม่ไม่เอาไปไม่เอาไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลูกไม่ต้องเอาลูกไป อ่านี่แค่อีกบ่ายนะครับนี่แค่อีกบ่ายนะจบไปก่อนนะครับ โอ้ยภูมิใจ อ้าวเดี๋ยวมาชมเลขกันเลยดีกว่าเนาะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับอ่าเก็บไปนะครับนี่แค่อีกบ่ายนะจะเอาลูกไปไหนลูกไม่ไม่ไม่เอาไปนะไม่เอาไปเออไม่ต้องเอาไปโอ้ยแมวก็คลอดลูกใหม่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เพิ่งจะคลอดได้อาทิตย์เดียวเอง อืม ทำไมภาระเยอะจังเลย หืม หืม หืมเอ๋เอ๋ เอ๋อืมรักเลยรักเลยไม่ต้องเอาไปลูกไม่ต้องเอาไปอยู่ตรงนั้นแหละดีที่สุดแล้วเอาเอานี่เอา มาเอาอีกตัวแล้ว เอานี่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  อืม อืมไป เอาเอาไปไว้ตรงนั้นแหละ จะคาบลูกย้ายไปอยู่ที่อื่นไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่ก็ดีแล้ว อยู่บ้านทรายทองนี่แหละ ลูกสาวชื่อพจมานกันแล้วกัน อืมอ่ะจดไปนะครับตามนี้นะครับ เจ้าเอเจ้าเอเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ อืมกี่นาทีละโอเคโอเค เดี๋ยวนะไปจัดการลูกแมวก่อน ไปเขานอนตรงนี้เอา นอนตรงนี้เหรอลูกนอนตรงนี้ เออไปนอนด้วยกันนะถูกไหม อืมไปนอนด้วยกันเออนอนด้วยกัน นอนด้วยกันนอนด้วยกัน โอ้ย จดนะครับจดทันเนาะครับตามนี้ก็แล้วกันรอบบ่ายนะครับออกบ่ายโมงครึ่งนะออกบ่ายโมงครึ่งนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ